โอ้โห บั๊กอะไรเนี่ย ดูดิโอ้โห ผักฟักทองแค่อันเดียวดูดูเวลาดูเวลา โอ้โห ดูเวลากำลังผจญภัยอยู่เวลา ยี่สิบสามชั่วโมง ยี่สิบสาม เฮ้ยบั๊กอะไรวะเนี่ย ตอนแรกก็ดีๆนะตอนแรกส่งไปก็แบบ หนึ่งชั่วโมง แต่พอมาดูอีกที จะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเฮ้ย จะผ่านเหรอไม่ผ่านแล้วเหรอ รางวัลมากมายหลังจากเคลียร์กันทัไทย อ๋อถ้าไอ้สปอรี่เนี่ยมันมันผ่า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 นไปถึงตรงเนี้ย มันจะไปปลดล็อกด่านป่า ซึ่งด่านป่านี้ก็มี ฝรั่งหอมกรุณ ที่จะใช้ในการวิวัฒนาการของสปอรี่ ไง ฝรั่งหอมกรุณ เฮ้ยจะได้ผ่านแล้วเหรอไหนดูดิ หมายถึงว่าถ้าเวลาเยอะเท่าไหร่สัตว์เลี้ยงก็จะไปได้เยอะเท่านั้น เฮ้ย บั๊กอะไร บั๊กอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ อะไรวะเนี่ย ทำไมบั๊กอะไรอะ โอ้ยบั๊กอะไรวะเนี่ย